สวัสดีค่ะ พอดีป้าเปียกก็ มาถึงที่ที่จะทำงานแล้วนะคะ พอดีว่าจะเล่าเรื่องไหมทอง ให้ฟังกันหน่อยนะคะ เมื่อเช้านี้ที่ป้าต้องมาทำงานสายก็เพราะว่าไหมทอง เป็นคนน่ารักใครได้รู้จักหลงรักไหมทองนั่นแหละนะคะ ไหมทองก็ดื้อมากนะคะ ก็ ตอนแรกป้าก็ไม่ได้ถ่ายหรอกนะ ตอนที่พากันที่จะให้น้องไหมทองลงจากรถตั้งนานนะคะ ก็ <laughs> มันรู้สึกว่ามันฉุกละหุกไปหมดเลย พอดีว่าป้าเห็นว่ามันคือเป็นตาถ่ายแท้ไหมทองกับลูกนี่เนาะก็เลยไปถ่ายแต่ไม่ได้ถ่ายลูกๆไหมทองเท่าไหร่ถ่ายไหมทองนะคะ เมื่อเช้านี้น้องหมาไหมทองป้าก็โอ้โหอยากมาด้วย ขึ้นไปเขาจะขึ้นไปจอง บนรถเลยนะคะ ขึ้นไปรอแล้วก็ไม่ยอมลง เขากะว่า เมื่อเขาไม่ยอมลง ถ้าเขาไปใครจะไปอุ้มลงเขาจะกัดนะคะ เขาคิดว่าถ้าเขาอยู่ได้ไม่ยอมลง เราก็จะให้เขาไปด้วย อันนั้นก็คือความเข้าใจของน้องหมาไหมทอง แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะให้เขามาด้วยได้นั่นเองนะคะ ก็เลย เอ่อต้องให้เขาลง ป้าเปียกว่าจะออกไปทำงานแต่เช้านะตอนแรกแต่คราวนี้ไปไม่ได้เนื่องจากฉุกละหุกหลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งไหมทองด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูวีรกรรมของไหมทอง เราพยายามที่จะให้ไหมทองลงจากรถตั้งนานแล้ว แต่ไม่สามารถเอาไหมทองลงได้ตามไปดูกันนะคะ นะคะ ทุกท่านดูไหมทองสิไหมทองอีหยาลงมาโอ้อุ้ย เราพยายามที่จะให้ไหมทองลงจากรถเป็นชั่วโมงเลยนะคะ แต่เขาไม่ยอมลง คราวนี้เขาก็คงจะรู้แล้ว รู้แล้วว่าเมื่ออยู่ในรถมันมันไม่น่าอยู่นะคะ อยู่ในรถนานๆ เราไม่รู้จะทำยังไงก็ให้เขาอยู่ในรถนะคะ แต่พอนี่แหละ โห คราวนี้พอเปิดประตูยอมลงแล้วนะคะ พี่น้องแน่แน่แน่อยากจะขึ้นอีกแล้วอยากจะขึ้นอีกแล้วอยากจะขึ้นอีกแล้วไหมจ้องนี่ ไหมจ้องมันอยากไปน้ำนี่โอ้ยไหมจ้องอยากไปน้ำอีดาอยากไปด้วยมันลูกแต่ว่ามันไปด้วยไม่ได้เนาะยายจะไปทำงานเนาะ แม่ปอยก็จะไปทำงานไปไม่ได้นะคะ ไปด้วยไม่ได้นะคะ น้องไหมทอง ลูกๆไหมทองเราก็ให้อยู่ในบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจะเอารถออก ถ้าเปิดประตูนะ ถ้าเปิดประตูลูกๆของไหมทองก็จะวิ่งกรูออกไปเลยนะคะ รวมทั้งไหมตองด้วยเนี่ย เจ้านี้มันขึ้นรถรอเลย มันไม่ยอมลงจากรถตั้งเป็นนานนะคะ ทำยังไงก็ไม่ยอมลง ดุก็ไม่ยอมลง ไม่ดุก็ไม่ยอมลงน้องปอม ปอมครับ มาเอาน้อง เอาน้องไหมทองไปเก็บ ไปลูกไป ไป อีหล่าไปอยู่ในบ้านก่อนเด้อ ไปอยู่ในโฉกันเด้อ เด้อไปอยู่ในโฉกันเด้อ ไป ไปไปหาไอ้ปอมไป ดูสิดูหน้าจี้กงหน้าจี้กงจังเลยอ่ะเออดูหน้าจี้กงจังเลยไปหาไอ้ปอมไปอย่าไปไปหาไอ้ปอมเร็วเร็วเร็ว ไปอย่าไปหาไอ้ปอมเด้อ หาไอ้ปอมเด้อไป ดูไหมทอง <laughs> ไหมทองไม่ยอมไปเลยไหมทองไม่ยอมไปเลย ไปล่ะไปหาไอ้ปอมไปไปไปอย่าออกไปอย่าออกไป ไปเฮ็ดหยังบุกข้างนอกไปหาไอ้ปอมเร็วๆไป มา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 ไหมทอง มาเร็วไหมทองมา มาอีหล่ะมา บอกไปดอกยายจะไปเฮ็ดงานเร็วๆยายจะไปทำงาน มาเร็ว ดูสิมันยังอยากจะขึ้นไปรถอุตส่าห์ไปยึดรถ อยู่ตั้งโดน อยู่ตั้งเป็นนานสองนานเนาะไม่ยอมลงจากรถ ทีนี้ยอมลงแล้วแต่ว่าก็ยังอยากจะขึ้นไปอีกนะคะเนี่ยโอ้โห ทองไหมทองมาเร็วลูกมาเร็วนี่ยายพยายามคุยแล้วเด้นี่คุยไม่ให้เสียงนั่นเข้ามา เร็วๆไหมทองอย่าเร็วๆเร็วๆออกมาหนึ่งสองสาม สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้โห ได้ยินเสียงรถก็ไปเลย ยอมออกมาเลยเพื่อที่จะไปเห่าเขาเนี่ย โอ้โหนี่คือไหมทอง กิจวัตรประจำวันของไหมทองคือ มันได้ได้ไปเห่ารถนะคะได้ไปเห่า เอ่อพี่น้องที่ผ่านไปมาที่หน้าบ้านเขาก็เห่านั่นนั่นเห็นไหมตาซายายสาสิจัดการมึงเนี่ย ยายชาสิกัดการมึงเนี่ยไหมทองอืม เป็นไรยายสากับหลานเนี่ยเดี๋ยวยายสาก็จะจัดการเลย เดี๋ยวยายสาก็จะจัดการไหมทองเลยนะเนี่ยไปเห่าไปไล่น้องเขาอ่ะมามาเร็วเร็วไหมทอง มาไหมทองมา เร็วเข้า เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้ามาเลยมาเลยผุนไปหาแม่ปอยไปหาแม่ปอยแล้วอียะ มาเร็วเร็วเร็วหาแม่ปอยหาแม่ปอย ไปไปหาแม่หาแม่หาแม่เร็วเร็วเร็วหาแม่ เร็ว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 อียะ หาหาหาแม่ปอย เบิ่งมันบ่ยอมลงจากรถเป็นบักโดนปอย น่ะต้องขังนะคะต้องต้องจับน้องไหมทองไว้ก่อนที่จะเปิดประตูแล้วก็เอารถออกไปจริงๆนะมันจะวิ่งไล่คน วิ่งไล่รถมันอันตรายทั้งไหมทองด้วยอันตรายทั้งคนขับรถด้วยนะคะอยู่กับพี่ปอมเด้ออยู่กับอ้ายปอมเด้ออีหยาเด้อ อีหยาจ้าสิกัดเขาเฮ็ดหยังหืออ้ายปอมก็ฮักอยู่แม่ลูก อุ้ยอ้ายปอมก็ฮักอีหยาเด้สิกัดเขาเฮ็ดหยัง ฮะเออยามเขาสิพาลงมามันกัดเบิดว่ามันตาอ้ายปอม มันไม่ยอมลงจากรถเพราะว่าอยากไปด้วย ไหมทองเอ้ยสงสารจังเลยเมื่อก่อนยังเล็กๆเขาก็ใส่ตะกร้าเนาะ หิ้วไปหิ้วมาพาไปนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ไหมไหมอยากไปด้วยก็ไม่ให้ไหมไปเนาะ ยายเคยพยายามที่จะให้น้องไหมทองไปด้วยอยู่นะคะ แต่พอขึ้นรถมันไม่อยู่เฉยๆนะคะ มันก็วิ่งไปเกาะบ่าของคนขับเฉยเลยส่วนมากมันก็จะไปเลียหน้าเลียคนขับ แล้วก็ไปเกาะอยู่ที่บ่า คือเขามีความสุขเนาะที่ได้ไปเขาก็แสดงอาการแต่ว่าคนขับรถก็ไม่มีสมาธินะคะ หรือไม่ก็ไปไปโผล่ตรงหน้าต่างด้านโน้นทีโผล่ทางนี้ทีคือคือไหมทองขึ้นรถไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะคะ ถ้าอยู่นิ่งเฉยๆนอนไปด้วยกันเฉยๆนี้ จะไม่ว่าอะไรเลยก็จะได้ไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไหมทองไม่เคยอยู่เฉยๆเมื่อขึ้นบนรถจะอุ้มไว้ คนที่ไม่ได้ขับรถจะอุ้มไว้จะกอดไว้เขาก็ไม่อยู่นะก็ดิ้นรน อาจจะเพราะว่าที่เขาอยากขึ้นรถเขามีความสุขตอนที่ได้ขึ้นรถรถวิ่งนี่แหละ คือได้โผล่ออกไป มองดูกระจกด้านนั้นทีเอาด้านนี้ทีด้านหลังทีด้านหน้าทีมาเกาะไหล่ของคนขับที อันนี้คือความสุขของไหมทอง แต่พอไปลงรถแล้วจริงๆ คนก็ไปทำงานเขาก็ไม่มีเพื่อน เขาก็ต้องไปอยู่เหงาๆ ถ้าถ้าถ้าพื้นที่ที่เราไปไม่มีน้องหมาเนาะ แต่ถ้าพื้นที่ที่เราไปแบบทุ่งนาแบบเนี้ย มีเพื่อนหมาเยอะแยะเขาก็สนุกอีกนะคะ นั่นแหละทำให้เขาอยากไปด้วย เขาเคยได้ไปสนุกนะคะ ไปสนุกอยู่กับเพื่อนหมาของเขา วิ่งกันที่ทุ่งนากันเต็มเลยนะคะ ไหมทอง ไหมจองเป็นคนน่ารัก ใครได้รู้จักหลงรักไหมทอง ไหมทองคือน้องหมาน่ารัก เราได้รู้จักก็หลงรักไหมทอง ไหมทอง ตอนนี้เป็นแม่ไหมทองแล้ว เนี่ยลูกๆทโมนของไหมทองก็ เก็บเอาไว้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้อง วิ่งกรูกันออกไปนอกถนนนะคะ ถ้าเราเปิดประตูนะคะ น้องไหมทองรู้ตัวแล้วว่าวิ่งไปด้วยไม่ได้ ก็นอนขาคู่ทำหน้าบ้องแบ้วหน้าสงสาร ไม่ใช่หน้าบ้องแบ้วตอนนี้ทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้าหน้าสงสารนะคะ ดูเขารู้ตัวว่าวิ่งไปด้วยมันก็วิ่งไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้โดนขังนะคะ อุ้ยลมหนาวมาแล้วไหมจอง อุ้ยลมหนาวมาแล้วใบไม้ปลิวเลย อุ้ยไหมทองได้สัมผัสอากาศหนาว แต่ไหมทองเขามีขนเยอะ ลูกๆของไหมทองนี่สิไม่ค่อยมีขน ต้องหาเสื้อกันหนาวให้ใส่แล้วนะคะ ต้องหาเสื้อกันหนาวให้ใส่แล้วเนาะ